สวัสดีครับอ่าผมทรงวุฒินะครับก็เป็นเจ้าของร้านยูคอวันนี้ก็อ่าพา อ่าน้องๆ อ่ามาที่อ่า ร้านอาหารญี่ปุ่นอ่าชั้นหกอ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับวันนี้ก็จะขอแนะนำน้องที่อ่าเพิ่งอ่าเพิ่งเข้ามาช่วยงานร้านยูคอนะก็จะเป็นคนแรกนี่ก็จะเป็นอ่าชื่อน้องกอล์ฟนะครับน้องกอล์ฟนี่
ครับชื่อ ก๊อฟนะครับ
ครับผมแล้วก็คนที่สองก็จะเป็นน้องพลอย ครับผมน้องก๊อฟนี่ก็คือว่าอ่าจบทางด้านศิลปะ
ครับผม
อ๋อครับผมแล้วคือกาจะมาอ่าร่วมงานกับยูคอได้สักอ่ากี่วัน
เป็นปีครับ
อ๋อเป็นปีอ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็
<laughs>
อ๋อก็ถ้าเกิดเป็นปีนี่ก็โอเคก็ได้อยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นอ่าถ้าเกิดเป็นเป็นช่วงหนึ่งก็ต้องอ่าก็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 ต้องอาจจะอาจจะต้องอ่าอาแจ้งทางร้านก่อนหรืออะไรประมาณพวกนี้แล้วก็เป็นอ่าน้องพลอยฮะน้องพลอยก็ช่วงเป็นนักศึกษาที่ที่มอเกษตรอ่าก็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 เพิ่งเอนทรานซ์ติดก็จะมาอ่าช่วยอ่าช่วยช่วงซัมเมอร์อ่าซัมเมอร์ก็จะเป็นคนอัปโหลดอ่าคอนเทนต์หรืออะไรประมาณพวกนี้ปกติร้านยูคอก็ตอนนี้เราก็เพิ่งเริ่มก็กำลังจะเพิ่ม อ่าสินค้าไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อ่ามีอยู่ทั้งหมดอ่าอ่าสี่ห้าร้อยก็น่าจะสักอ่าน่าจะสักเป็นพัน item ก็ในอ่าอีกสักสามสี่เดือนสี่ห้าเดือนนี้นั้นก็ อ่าน้องพลอยแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนน้องพลอยก็จะเป็นคนทำทำคอนเทนต์สินค้าในในยูคอส่วนถ้าเกิดมี อ่าถ้าลูกค้ามีคำถามอะไรก็โทรเข้าเบอร์ศูนย์ สอง ห้า แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด หกก็ได้ครับหรือว่าในเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะมีเป็นอ่านอกจากเบอร์ศูนย์สองแล้วก็จะมีเบอร์มือถืออีกอีกสองเบอร์ก็จะเป็นคุณบุญธรรมแล้วก็เป็นคุณอ่าเป็นอ่าเป็นน้องก๊อฟเป็นคนอ่าช่วยอ่าอ่าอ่าตอบคำถามพวกอ่าอ่าสินค้านะครับถ้าเกิดมีอะไรอ่าสงสัย ก็อ่า ถามถามน้องก๊อฟได้ ก็จะลองเล่า อ่ารายละเอียดคร่าวๆว่าน้องก๊อฟ อ่าเป็นใครมาจากไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เริ่มต้นที่เริ่มต้นนะครับที่ เรียนก็มหนึ่งที่วัดราชา
วัดราชาอืม
ครับผมแล้วก็มาเรียนต่อที่อาชีวศิลป์ครับศิลปะ
อาชีวศิลป์อืม
ปวช ครับ
ปวช
ครับผม
อืมพี่ก็จบ วัดราชามาเหมือนก็มาจากโรงเรียนเดียวกัน อ่าโรงเรียนนี้ประมาณว่าใหญ่สุดในย่านนั้นแล้ว
ใช่
ไม่มีใครเกินซึ่งกระเบนกระเบนซ้ายมาจากพระราชานี่แบบกลัวกันหมดเนี่ย
ครับ
เราก็เราก็ไปเรียนช่างศิลป์กับศิลปะวาดรูปอะไรประมาณนี้ก็คิดว่ามาอยู่มาอยู่ที่ร้านยูคอเนี่ยก็คิดว่าน่าจะให้มามาช่วยทำคอนเทนต์พวกเกี่ยวกับอ่าพวกอ่าทำทำพวกรูปภาพอะไรพวกนี้พวกอาจจะตัดต่อวิดีโอทำให้อ่าคอนเทนต์ของร้านยูคอมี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 มุมมองในเชิงศิลปะมากขึ้น
ใช่ครับ น่าสนใจขึ้น
อ่าใช่ให้ให้ให้น่าสนใจคือว่าคือว่าอย่างร้านยูคอเนี่ยจะเป็น paint paint ไม่ไม่ไม่ค่อยมีศิลปะหรือไม่ค่อยมีลูกเล่นอ่ารูปภาพที่ถ่ายที่ถ่ายแล้วก็พวกพวกวิดีโอที่ทำเพราะฉะนั้นก็จะอ่าเราเราจะเพิ่มการตัดต่อก็ปกติเราจะใช้ Camtasia ในการตัดต่อเวลาตัดที่สินค้าแต่คราวนี้ทำที่สินค้าเนี่ย ก็คงจะเป็นอาจจะเป็น Adobe Adobe Premiere ก็คือว่าทำให้มัน ทำให้มัน advance มากขึ้น advance มากขึ้นเราก็ใช้ใช้ตัวนี้แล้วก็อาศัยดนตรีหรืออะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วแล้วแล้วก่อนหน้านี้อาก๊อฟก๊อฟทำอะไรมา
คือทำงานร้านฟิล์มครับผม
ทำทำงานร้านฟิล์มอ๋อ
ร้านฟิล์มร้านฟิล์มรูปร้านอะไรอย่างเงี้ยครับทำที่ทำอยู่แถวชิดลม
อืม อ๋อชิดลม
บนบนสะอ่าบน รถไฟ บี ที เอส ครับ
อ๋ออ๋อรถไฟ บี ที เอสอืม
ทำมาประมาณเกือบสองปีครับ
อ่าสองปีทำเกี่ยวกับรูปก็กับดูรูปเป็นทำอะไรประมาณพวกนี้
ใช่ครับก็คอย
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับถ่ายรูป
ครับผม
อืมอืมอืมอ๋อก็ก็จะเป็นก็จะเป็นทางด้าน art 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 โดยตรง
ครับ
art อ่าทำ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 ไมถึงออกจากตรงนั้นนะครับแล้ว เราทำอะไรต่อ
อยากจะออกมาโตเองครับ
อ๋อตัวเองอืม
ก็คือขายเสื้อลองขายเสื้อดู
อ๋อ อ๋อขายเสื้อดูอืม
ครับผมแต่มันไปไม่รอด
อืม อ๋อไปไม่รอดอ๋อ
<laughs> ครับ
อ๋ออืมไปไม่รอดเสร็จแล้วมาทำอะไรต่อครับ
ก็ อยู่อยู่ที่บ้านสักพักหนึ่งครับแล้วก็ มาสมัครงานนี้
อ๋อมาสมัครงานอืมอืมอืมแล้วแล้วแล้วทำไมตอนนั้นดูถึงถึงสนใจที่จะมาที่นี่อะครับเพราะว่าอะไร
ครับผม มันใกล้บ้านด้วยแล้วก็
ใกล้บ้านอืม
มีความสะดวกของผมด้วยครับ
อ๋อความสะดวกอืมอ๋อ
ครับ
อืมแล้วก็ ก็ขอให้อ่ามีความสุขทำงานกับร้านยูคอ
ครับ
ครับผมแล้วก็ต่อไปอ่าน้องพลอยน้องพลอยก็ก็เพิ่งมาช่วยในเรื่องคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับก็คืออ่าก็คือว่ายูคอเนี่ยนอกจากขายขายในเว็บยูคอแล้วเราก็จะ อ่าขายสินค้าอยู่ในเว็บอื่นด้วยน้องพลอยก็จะเป็นคนอ่าทำรายละเอียดอ่าสินค้าอืมคราวนี้มีสินค้าอยู่ประมาณสักพันรายการเนี่ยจะให้ทำเสร็จภายในเดือนหนึ่งทำเสร็จไหม
ทำไม่เสร็จ
ไม่ไม่เสร็จอ๋องั้นก็อ่าต้องการต้องการรับสมัครอ่าคนเพิ่มนะให้ให้ ให้ให้ให้ก็คือให้ให้มาช่วยในในในการทำคอนเทนต์ครับถ้าเกิดใคร อ่าใครมีคำถามอ่าเกี่ยวเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนหรืออยากจะให้ปรับปรุงเรื่องไหนหรือว่าอยากจะมาช่วยงานอะไรเงี้ยครับคือก็คือว่าอ่ายูยูก็คือว่ายูคอตอนนี้ก็เริ่มจากเล็กๆก็คือผมเองก่อนก็ทำพวกแพ็คสินค้าเล็กๆน้อยๆคราวนี้อ่าพอเราเพิ่มสินค้ามากขึ้นเนี่ยก็อาจจะมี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 ช่วงหนึ่งที่ที่ที่เราไม่มีคนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีคนให้บริการก็จะอาจจะตอบอีเมลช้าบ้างอ่าอาจจะ อ่าตอบไลน์ช้าบ้างหรือว่าอ่าโทรมาแล้วไม่ค่อยมีคนรับสายหรือว่าอ่าอธิบายสินค้าอ่าไม่ถูกใจหรือว่าไม่ไม่ไม่โทรถามสินค้าไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือว่าช่วงช่วงนี้เราก็ช่วงนี้กำลังเพิ่งเพิ่งเริ่มหมดหมดทุกอย่างนะครับก็ก็นานๆไปก็จะมีคนคนมาเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่าทำเรื่องพวกนี้อ่าอ่ามากขึ้นอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นอ่าที่ร้านยูคอการการบริหารงานหรือว่าการอ่าการทำงานนะครับก็ถ้าพอมีอะไรฝาก ถึงอ่าเป็นคือ มีอ่า ตอนแรกก็อยากให้พูด มีมีความรู้สึกยังไงที่ร้านของร้านยูคอเราอยากจะให้ร้านยูคอปรับปรุงยังไงบ้างอะไรเงี้ย เราเราเราคิดว่า เวลาไปเรียนแล้วเนี่ยพอจะมาช่วยอ่าช่วยร้านได้ไหมหรืออะไรหรือว่าแนะนำเพื่อนมายังไงบ้าง
ก็ต้องดูก่อนนะคะว่าตารางกิจกรรมอะว่ามันเยอะขนาดไหนเพราะว่าเดี๋ยวต้องมีตารางเรียนอีก
อ๋อ อืมอืมอืม อืมอืมแล้วเป็นไงบ้างอ่าตอนมาร้านอยู่คอครั้งแรกเงี้ยแล้วแบบมีความรู้สึกทำงานอยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ย
ก็ดีค่ะก็เรื่อยๆดีค่ะดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
อืม ก็เป็น อ๋อก็ก็ยังแบบก็ก็คือเราเราเรายังทำก็คือว่าตอนตอนแรกผมทำอย่างเล่นๆก่อนนะฮะแต่ทำทำกับที่บ้านอะไรเงี้ยพอพอโตขึ้นก็ก็คือยังยังอยู่ที่บ้านอยู่ก็อยู่พอในอนาคตก็คือตอนนี้เรากำลังหาสถานที่อยู่นะคือว่าสถานที่เนี่ยก็จะเป็น อ่าก็จะเป็นก็คือว่าปลูกบ้านสองหลังในในบริเวณสักสักอ่าร้อยร้อยกว่าตารางเมตรหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีโกดังเก็บของอะไรเงี้ยถ้าเกิดมัน work ก็คือว่าตอนนี้เรากำลังเพิ่มสินค้าสักพันก็ก็น่าจะอีกอ่ะสักพันอ่ะพัน item เนี่ยก็คือว่าภายในปีนี้แล้วก็ถ้าเกิดปีหน้าปีที่สองเนี่ย ก็น่าจะสักพันกว่าๆหรือว่าสองพัน item ถ้าเกิดมันโตระดับนั้นนะมียอดขายก็คงจะพนักงานเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ที่อ่าที่ที่ทดลองไปเปิดในอ่าในห้างนะครับก็จะเป็นก็คือว่าสินก็จะเป็นสินค้าที่อ่าปกติผมจะก็จะเลือกเป็นพวกของแปลกใหม่ของที่แบบ อ่าลองดูว่าเอ๊ะ อ่าไปไปเดินห้างแล้วอย่างนี้เมืองไทยยังไม่มีขายอะไรเงี้ยก็จะก็จะไปดูของต่างประเทศแล้วก็เอาเอาของต่างประเทศเนี่ยเอามาเอามาลองลองจำหน่ายลองขายดิขายขายดูอะไรเงี้ย เราอ่าแล้ว อ่าแล้วก๊อฟอะครับรู้สึกรู้สึกยังไงครับทำงานมาได้ได้สักอ่าแป๊บหนึ่ง
ก็สนุกดีครับ
อืมอืมแล้วเรามีอะไรแบบอึดแบบอึดอึดอัดอะไรไหมครับหรือว่าแบบ
อึดอัดไม่
เราแบบสถานที่บ้านมันมันเล็กเกินอะไรประมาณนี้ของเต็มไปหมดอะไรประมาณนี้
ก็ ไม่อึดอัดครับ
อ๋อไม่ไม่ครับอืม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 ก็ขอฝากขอขอฝากเนื้อฝากตัวกับน้องสองคนนะครับอ่าก็คุย
ครับ ครับ
อ่าหรือว่าใครสนใจก็ให้เบอร์โทรศัพท์อ่าลูกอ่าลูกค้าอ่าอาจจะติดต่อได้
ครับ
อ่ายังยังไม่มีแฟนทั้งสองคน
ครับ
อ่ายังไม่มีแฟน อ่าครับ อ่าโอเคเราก็ทานข้าวกันเถอะอันนี้